ทำไมคุณไม่ชอบกินของหวาน
กลัวอ้วนครับ
เฮ้ เรื่องเท่าเต็ดแหม เรื่องเล็กเท่าเม็ดคริสตอริสเองนะคะ
เจ็ดแมมหัวโด แหม ไอ้เจ้าหัวกระเจียวครับ
เฮ้ น่าเอ็นดูเรานะ เฮ้ย น่าสงสารจังเลยนะคะ
ให้โรย
เฮ้ มึงนั้นลบเลินตา คุณน่ะ กลับบ้านไปดีกว่านะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
ลูกไซอ่ะ
แล้วทำไมล่ะครับ กางเกงนี้สวยดีนะแต่ว่า กางเกงนี้สวยดีนะครับ
แล้วแต่แต่ว่าอะไรอ่ะ แต่แต่ว่า แต่แต่ว่าอะไรอ่ะ
ทำไมพี่น้องต้องจุดจุด
ทำไมคุณไม่ชอบกินของหวาน
เพราะว่า กลัวอ้วนครับ
เคยหนักสุดกิโล
ร้อยสองครับ ไม่กินเพราะว่ากลัวอ้วนไม่ใช่ส่วนใหญ่แต่ว่ามัน
ไม่ชอบกินเฉยๆจิ๋วอยู่ตรงนั้นกับกอจิ๋ว ทำไมคุณชอบนอนคุมโปง
จริงเหรอ
คุมมิดเลย
เพราะว่าเวลาเปิดแอร์ดิฉันไม่ชอบให้แอร์โดนตรงนี้
จิ๋วแอบดูหนังโป๊
เหมือนกัน
น้องคนนี้ น้องคนนี้เขามาจากโรงเรียนอะไร
ทำไมเรียนมกรุงเทพไม่มีเพื่อนเป็นพิตตี้บ้าง
แต่สงสัยเหมือนกันนะตั้งแต่เกิดมาเพื่อนกูว่าเด็กๆเพเมื่อวานนั่งรถไปไปอีโดนสารยาก็ถามหนูเรียนปีไหนแล้ว หนูทำงานสามปีแล้วพี่ทำไมอยู่ดีๆคุณก็ไปดัดฟัน
ก็ฟันเกฟันซ้อนฟันล่างก็ฟันบน
ด่านเลยเหรอ
ไม่ได้ดัดกำลังจะดัดกูดัดมาแล้วกูได้แค่นี้
แล้วสันดานเมื่อไรดัด
มันมีให้ดัดไหมล่ะ
ทำไมคุณไม่ถามใครเลย
ทำไมแสบตาจัง แม่เปิดไฟแรงที่ไปแสบตาอย่างแล้ว
ไม่เพิ่งสองคน
ไม่มีสาระอะไรเลย ประเด็นก็ไม่ตรงเลยมั้งกูว่า
ทำไมไม่กินเฉาก๊วย
มันเหม็นกินแล้วแบบอยากจะอ้วก
จริงเหรอขนาดนั้น
เฮ้ยบ้าอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้แค่ได้กลิ่นนะก็รู้สึกว่ามันแบบมันมาเลยอ่ะเป็นแค่อาหารอย่างเดียวที่แบบไม่ได้จริงๆมันมีกลิ่นอ่ะใช่ไหม
กินนั่นแหละที่เขากินกัน
เออไม่คือตอนเด็กๆที่โรงเรียนอ่ะมีแจกไงแล้วเขาก็ให้เฉาก๊วยมาแล้วเราต้องกินพอไม่กินแล้วคุณครูสั่งให้กินอ่ะแล้วก็กินเข้าไปแล้วก็อ้วกแล้วก็ไม่เอาอีกแล้ว
กินไฟ แล้วครูคนนั้นทำไง
กินอ้วกเอง ใช่พอเห็นอ้วกเขาก็ไม่ให้กินแล้ว
เมื่อกี้ปอยถามว่าอะไรนะ
ทำไมไม่กินเฉาก๊วย
รู้ไปทำไม
อยากมีเพื่อนกินเฉาก๊วย
ทำไมชอบยื่นภาษีวันสุดท้าย
ไม่มีอารมณ์ ไม่รู้จะทำเรื่องวุ่นวายให้ตัวเองจ่ายตังค์เร็วไปทำไม
วันแรกๆมันไม่เล้าใจ
ไม่มีเงิน
แล้ววันท้ายมีเหรอ
ไม่มี
ทำไมเจ้าส่งมาให้กันเลย
ทำไมไม่รู้สึกถึงขาขวาเลย เหนื่อยไหว
ยอด
ทำไมต้องมีผมตรงนี้แต่ละแต่ละ
อ่าโอเคเพราะว่าตอนแรกอยากเหมือนลิซ่าเขามีแบบข้างในตอนไปทำเขาบอกว่ามันต้องฟอกเยอะมากแล้วผมก็จะเสียไปเลยแล้วรู้สึกว่าสงสารผมก็เลยฟอกแค่ครั้งเดียวก่อน
หมายถึงว่าจะทำทั้งหัว
ไม่แค่ข้างในอ่ะ
ไม่ใช่พี่น้องหมดคำถาม
ไม่ใช่พี่น้องหมดคำด่าภาษาใต้
อันนี้หนึ่งอันนี้สอง
โอเคข้อแรกเหยียดแมมหรือชาติเปรตหนึ่งสองสามชาติ
เย็ดแม่
เย็ดแม
เปรต
ม
จัดเปรี้ยเลย
ทำไมเลือกเหยียดแมมอะ
ปกติทุกคนก็พูดแต่เย็ดแหมม
เออ
ผมไม่ค่อยพูดผมไม่ชอบ
เออ
โอ้มึงอะเยอะสุดเย็ดแหมม
เออไม่เพราะก็เป็นคนสุภาพเวลาก็แบบได้ครับคุณผู้หญิงก็ yes ma'am
จัดเบรดมันได้แรงกว่า
ไม่เห็นเคยพูดเลย
เดี๋ยวพูดกับมึงเนี่ย
เออเอาแล้ว
ก็ก็พูดกับมึงใน yes ma'am
ข้อต่อไปยูเบลอหรืออยู่ไม่รู้วันหนึ่งสองสาม
ยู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  ยูเบลอ
จอกเมื่อยจังแล้วนี่กู จะมานั่งคุกเข่านี่
อยู่ไม่รู้หวันนะมึงนั่น
ใคร
มึงอะ
มึงชี้ให้มันถึงหน่อยชี้ต่ำมันก็โดนตัวเองไงเนี่ยมึงก็ยุบเลย
เรือแปลว่าอะไรบอกกันหน่อยไหม
อยู่เบลออยู่งงๆอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อยู่ไม่รู้หวันก็คือไม่รู้วันรู้คืน
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ถ้าแปลไม่ได้ก็เงียบๆทำเอิดหรือทำร้อยหนึ่งสองสามทำร้อย
ทำร้อย
มาเลยเหยียดแม่แม่กูซัดได้สักที
ทำร้อย
มึงอะทำร้อย
ก็ไม่ถ่ายใจไม่ได้ไปหาเรื่องก็ดูข้อต่อไปอรออติงหรืออยู่อาริกริกหนึ่งสองสามอรออติง
อ๋อรอติงใช้อะไรเนี่ยไออันที่สองไม่เคยได้ยินเลย
เขาพูดกันเยอะนะอยู่อาจนี่
ลิกลิกอะไรละลิกละลีอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอรออติงก็แปลว่าแบบว่าแรด
เออโอโรนแล้วอาจอะอาจคืออะไร
อืม
อาร์ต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 
เอาทำทำตัวเป็นศิลปะ
ก็คล้ายๆกันอยู่แรดอยู่ลอยนี่นี่ในเจ้านี่อยู่อาจนะ
ก็คือ
แปลเหี้ยพูดซ้ำไม่ฟังเฉย
ข้อถัดไปกูมันจังเลี้ยวกับกูวิบแล้วนะหนึ่งสองสามกูวิบแล้วนะ
กูวิบแล้วนะ กูวิบแล้วนะ
อะไรวะ
อะไรของมึงนี่
มันเนี่ยนี่เลยเอาเบื่อ
มันอะไรปากมันเหรอมันอะไร
ไม่โรงเรียนไก่ข้าวมันไก่ไง อะไรกินก็ไปกูมันจังเลี้ยวผู้ให กินสลัด
แปลว่าอะไรกูมันอย่างนี้
เอากูมึงถามมึงแล้วมึงบอกมึงพูดไป
เออ
อ๋อมันมันมือเหรอ
อยากชกคนนี้ เออมัน
มอยหน้าเนี่ยมันอย่างเงี้ยไม่ใช่ต้องใจผมล้างหน้า
แล้วอีกอันหนึ่งคือกูวิบก็คือโมโหแล้วนะ
วี ไอ พี วิป
วิบ
โมโห
ข้อสุดท้ายเฮ้เท่าแตดหรือฮิตเดียวนี้หนึ่งสองสามเฮ้เท่าแตด
ฮิตเดียว ไม่เคยพูด
ไม่พูดผิดเหรอ
ก็น่าจะบ่อยกว่าเฮเท่าแตดนะ
หุ้ยตลอดชีวิตพูดแตะมาตลอด
เออ
เออเพราะว่ามีไง
เลยเหรอ
ทีเดียวนี่ก็พูดแต่เท่าแตดมันมัน
แต่
มันรอยมัน
มันกว่ามัน
เออพวกมึงเลือกเอาร้อย
เอาเขาถามว่าชอบอันไหน
อ๋อ เปลี่ยนเปลี่ยนเอา
เท่าแตดคืออะไรแปลก่อน
แตดเนี่ยก็คือคำยาวๆนั่นแหละแต่ว่าคนใต้เขาพูดแล้วมันก็สั้นลง
คือมันแบบเล็กมากก็
อืม
เออมัน
เลยแบบเฮเล็กเท่าแตดนึงนี่
เล็กเท่าแตด
เออ
เรื่องนี้มันเล็กน้อยมากเลยเรื่องเท่าแตะ
อืม อืม
อืมพอพูดประโยคนี้ก็จะลืมทุกเรื่องไปเลย
อืมก็จะเออมันมันมันเล็กจริงๆ
มันใช่มันเป็นคำสอนมันเป็น
มันเล็กจริงๆมันเล็กจริงๆแหละ
คำ เป็นคำของนักปราชญ์ชาวใต้
เออ
นิดเดียวก็เหมือนกันนิดนิดเดียว
นิดเดียวก็นิดเดียว เฮ้ยมึงออกมานี่เห็นไหมหยิบเดียวนี่ออกมาแป๊บเดียวหยิบเดียวนี่เอออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพื่อนก็จะบอกว่าเย็ดแมม ใครขี้ที่สุ
ใครขี้ที่สุ ด
ด
เดี๋ยวก็คือจะบอกว่าใครขี้จุดๆๆที่สุดแล้วก็นับหนึ่งสองสามแล้วก็ชี้คนนั้นนะ
โอเค
โอเคใครขี้รักที่สุด
ลักขโมยเหรอ
แล้วก็ขี้รักหนึ่งสองสาม
จริงๆก็อยากชี้ทุกคนเลยว่าพวกมึงลักเสื้อผ้ากูไปใส่
ก็ก้อตัวใหญ่สุดทุกคนก็เลยเอาเสื้อก้อไปใส่
เสื้อมันเท่อะ
ปอยนี่จะขี้รักขนมขี้รักของกิน
ผมรักทุกคนผมรักทุกทั้งสามคน
โบเลโร่ซื้อมาหกสิบชิ้นได้กินอยู่ชิ้นเดียว อีกห้าสิบเก้ามึงกิน
ผมชอบกินช็อกโกแลต
แล้วทำไมคุณจี้ผม
ผมชี้คุณเหรอ
เออ
ไม่รู้
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองทำอะไรลงไป
ใครขี้บ่นที่สุด
แม่
หนึ่งสองสาม
นี่ใคร
ก็ใครขี้บ่นที่สุดอ่ะก็แค่พูดว่าใครขี้บ่นที่สุดแม่ก็บ่นแล้ว
อืม
แม่
จะเอาอะไรอีกอ่ะ
เจ๊ชี้ตัวเอง
ก็ชี้จะเปล่า
ก็มันของลกเยอะแยะวางทิ้งไม่รู้เรื่อง
ทำไมคุณชี้จะปาม
ก็บ่นของเยอะอะไรเงี้ย
ไม่กล้าพูดเขาให้ชี้ตัวเองได้นะ
ใครขี้ร้อนที่สุดหนึ่งสองสาม
ก็แค่เดินออกมาจากห้องน้ำก็มีเหงื่อหยดออกมา
ตอนนี้เสื้อก็เริ่มเปียกๆนิดนึง
เมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะก็ชอบมีเหงื่อตรงเนี้ยจำได้ปะตรงเนี้ย
โอ้ยเออ
เออเออ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแต่ว่า
เออทำไมวะหายไปไหนวะ
ตอนเด็กๆอาจจะไม่มีหนวดไง
หรอ
แล้วมีเป็นเม็ดแบบเห็นชัดแบบโคตรชัด
เออ
ถ้ากออ้วนและกอร้อนก็จะน่ารักเป็นพิเศษ
ใครบอกมึงวะ
เราเป็นเราน่ารักที่สุด ใครขี้นานที่สุด ห้องน้ำก็มีห้องเดียว
หนึ่งสองสาม
แต่เอาจริงที่ก็สังเกตนะถ้าพวกมึงเข้าไปก็นานแต่ว่าของกูอ่ะกูชอบยึดช่วง
นานอ่ะ
prime time ไปแค่นั้นเอง
ก็กับปอยอะสูสีกันมาก
คุณสองคนก็ไม่ต่างกัน
เจ๊ปางขี้เร็วน้อง
ไม่
อ๋อแดงขี้เลยอ๋อหมายถึงขี้อย่างเดียวใช่ไหม
ปายขี้นาน
ใช่
อ๋อไม่น่าอาบน้ำเนี่ย
เออ ไม่ไม่
ใครขี้เมาที่สุดหนึ่งสองสามไอ้เจลไม่ก็กินเยอะเขาถามมาขี้เมาก็กินเยอะก็ไม่เมา
รู้ได้ไงว่าไม่เมา
ไม่
ไอ้เมาอะ
คุณอย่าขี้เมาผมอะเมาขี้โอเค
อะไร
เอ้ย
ไอจิ๋วหลังๆก็ขี้เมานะ
กูไปกินครั้งเดียวมันไปกินสามรอบแล้วในเดือนที่ผ่านมานี่เรื่อง
สามรอบเลยวันนี้วันที่สี่
กินทุกวันเลย
ตั้งเดือนเมษาด้วย
ใครขี้อายที่สุด
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
มึงออกไปไปต้องไปเลือกปอยเพราะว่าปอยไม่ออกไปซื้อของอะไรแบบ
โอ้ยไม่ได้อายเว้ย
พูดมา
อ่ะปอยอะไรปอยอะไร
กูไม่อยากไปกูขี้เกียจ
ใครขี้เกียจที่สุด
ใครขี้เกียจที่สุด ใครขี้ขลาดที่สุดหนึ่ง หนึ่งสองสาม
เมื่อคืนเลยคุณ
เมื่อคืนมีอะไร
เมื่อคืนดูลิเวอร์พูลจบตีสี่กว่า
แม่มึงดูอยู่นี่
นอนเอาหมอนมาวางไว้บนตัวเองดันแบบว่าพักผ่อนน้อยอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าขยับตัวไม่ได้มันมีอะไรมานั่งทับวะ
โอ้หมอนแต่ว่า
จิตใจมันกลัวไปแล้วอะ
ตื่นมาจิ๊ก็เห็นแล้วว่ากอบอยนอนเบียดกัน
ใครขี้ร้องที่สุดหนึ่งสองสาม
แก้ปัญหาโดยการร้องไห้ ถ้าสมมติไปสมัครงานเขาถามน้องมีวิธีรับมือกับอันนี้ยังไงคะร้องไห้
ไม่ตกลงมาในท่อร้องไห้
ร้องไห้
แล้วป้าเอาเหล็กไปงัดป้าก็ร้องกัน
ฟ้าร้องโอ๊ยไอ้สัส
ของจิ๋วมันไม่ใช่แบบค่อยๆอย่างนี้นะมันแบบ
ทำไม
ใครขี้ชวนทะเลาะกับแฟนที่สุด
หนึ่งสองสาม เอ
ทำไมมันมาเข้ามึงอีกแล้ววะ
ก็คุณกวนตีนเยอะไปปะ
ได้จะประมาณนั้น
ป่ามันชอบอะไรนะ
ก็พี่อ่ะไม่พูดฮัลโหลกับปาล์ม รับโทรศัพท์ไม่พูดฮัลโหลโกรธ
พอรับสายก็ต้องพูดฮัลโหลอ่ะเขาไม่พูดฮัลโหล
เลือกระหว่างให้เขาไม่พูดฮัลโหลกับเขาไม่โทรหามึงอีกเลย
สสวท ย่อมาจากอะไร
ส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ทหาร
สอง
ไอ้จิ๋วมันใจหายไปครึ่งนึงแล้ว
ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย เอาต้องเอาไปเฉลย
ผิดแต่มีคำที่ถูกแล้วส่งเสริมกับวิทยาศาสตร์ถูก
ส่งเสริมให้เด็กไทยได้เรียนวิทยาศาสตร์อย่างทันท่วงที
ตอตอตอแล้วเนี่ย
จะได้ จะได้ตามโลกได้พี่ส
สอสอวท
ส วท ดูตัว
ส่งเสริมวุฒิภาวะ
แล้ววิทยาศาสตร์ไปไหนแล้ว
เอาวิทยาศาสตร์
สำนักงานส่งเสริม ต้องอีกสำนักงานก่อนสอแรกอะวิทยาศาสตร์แห่ง
และเทคโนโลยีดิสสวท
อ่าและเทคโนโลยี
ใครจะเอาคำตอบนี้
สำนักงานส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ผิดส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีถูกแต่มันจะเป็นอย่างนี้ตืดส่งเสริมตืดวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
กระทรวงส่งเสริมวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ผิดผิด
องค์กรส่งเสริม
มันสออันแรกอ่ะ
อ๋อ
สถาบันส่งเสริม
เสี่ยม
อ่าขาดอันนี้ละขาดอันนี้ละวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีถูกแล้วขาดตรงกลางแล้ว
เออ
เสริม
สถาบันส่งเสริมอะไรวิทยาศาสตร์กระทรวงไม่ใช่กระทรวงวิชาบรรจุ
วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์
เฮ้ยอะไรนะนะสอแรก
สอแรกสอสะอาด
ไม่ใช่
สอสะอาดสอสุขภาวะ
สถาบันสถาบันส่ง
ส่งเสริม
ส่งเสริม
เสริม
ตืดน้องว่าจะใบเป็นท่าทาง
ฉันไม่จบง่ายๆหรอก
สถาบันส่งเสริมการชี้นำ
น้องไวทำอะไรอยู่ การชี้นำวิทยาศาสตร์และเทค
สอน สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ถูกต้อ
เอ้
ง
ย
สอนเหรอ
ใช่สสวทคือสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลย
อ่า
ี ก็ได้อีกหนึ่งคะแนน
ยังไม่ได้เลยอ่ะ
นี่มีเก็บมีเก็บคะแนนกันด้วยเหรอสรุป
ไม่รู้
เก็บไปงั้นงั้น
โอเคข้อสุดท้าย
ผมบอยบอกเลยว่ายาก ทุกคนทำหน้ากล้วยเชิญยิ้มพร้อมกัน
อีกาจะลงอีกาจะลง
ไก่นุ้ยเอามือพี่ทำกับข้าวไว้บนเท้านี่
กุยกินแกงห้อยน้ำเคยมึงไปทำมาที่
แล้วเหลงหลายทีแล้วไงว่าวันนี้ทำให้ไม่ได้มึงเงียวพือ
กุยกินวันนี้ เอามาอีไพ่กุยกินวันนี้มึงเอาไปแกงให้กูที่กูหาหอยไม้แล้วที่ป่ายางท้ายหลันไปไปทำจัดแมม
ไม่เห็นแล้วกูเหลงหลายทีแล้วฆ่าสัตว์เป็นร้อยร้อยตัวมึงมาทำเองมาเจ็บทีละตัวเลยมึงฆ่าเองเอาไหมเดี๋ยวกูทำให้เลยเอามึงเอาไม่ปล่อยทำไป
กุยกินวันนี้มึงเข้าใจไหมยัดแม่มึงไปทำไป
นั่นหน่วยแม่คนอื่นทำไปนะกูไม่ทำ
มันต้องทำ มาจากเรื่องไหนมึงนี่ยัดแม่มันเป็นที่กูมึงไม่ต้องอินเปรตนี่ยัดแม่ไปมึงเอาไปทำไปไปไป
สองปีไอพี่เอาไปปล่อยแม่กูเหลงตายแล้วนะมึงเหลงไม่รู้เรื่องไงเอาไหม
มึงแกงก็ตายก็เหยียดแบบกูขอร้องกูกินแกงห้อยหนังเกย
แต่เอามา
แกง
มึงเอามามึงปล่อยนะปล่อย
น้องหลุดเลย
ของกู
ใช่ทำไมมึงเหลงอยากเหลงเย็นว่าแม่มึงก็ไม่ชอบที่มึงเหลงมันอยาก
อยากกินแกงห้อย
มีร่วงมีร่วงพอเต้ามาแล้ว
ใส่ต้องใส่เต็มกันพันนี้โอ
ก็ต้องใส่เต็มสิเพราะใส่เต็มตั้งแต่ต้นเข้มข้นกว่า ด้วยสบู่สมุนไพรอิงออนสูตรมะขามแท้